สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาลองจัดดอกไม้ลอยน้ำแบบง่ายๆกันค่ะ ที่บ้านมีดอกไม้หลายชนิดเลยลองมาจัดดูค่ะ อุปกรณ์และสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ แบบในการจัดดอกไม้ ภาชนะใส่น้ำในการจัดดอกไม้ กรรไกร ดอกไม้และใบไม้ค่ะ เรามาเก็บดอกไม้กันก่อนค่ะ นี่คือดอกประทัดจีนค่ะ นี่น่าจะเป็นดอกดาวกระจาย สีสดสวยมากค่ะ ดอกบานบุรี ออกดอกตลอดปีเลยค่ะ ดอกต้อยติ่งสีม่วงค่ะ สีชมพูและสีขาวก็มีค่ะ นี่คือต้นส้มค่ะ แต่ไม่ทราบว่าส้มอะไร เลือกใบที่มีขนาดเท่าๆกัน หรือใกล้เคียงกันค่ะ นี่คือดอกพวงครามค่ะ ปกติจะมีสีม่วง แต่บานหลายวันแล้ว สีก็เลยเปลี่ยนเป็นสีนี้ แต่ดอกก็สวยอยู่ค่ะ ดอกมะลิค่ะ ช่วงนี้ออกดอกเยอะทุกวัน ตอนกลางคืนหอมมากค่ะ นอกจากนี้ก็มีดอกเข็มด้วย เก็บเตรียมไว้แล้วค่ะ นี่คืออุปกรณ์ ดอกไม้และใบไม้ที่เราเก็บเตรียมไว้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาดอกไม้ใบไม้ที่เก็บมา มาตัดเตรียมไว้ค่ะ ใช้กรรไกรในการตัดนะคะ ใบส้มเอามาตัดเป็นใบๆ เลือกใบที่สวยๆนะคะ ดอกพวงคราม ตัดแยกเป็นสองขนาด ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ค่ะ ดอกที่มีขนาดเล็กจะมีสีเขียวค่ะ ดอกที่มีขนาดใหญ่จะมีสีน้ำตาลค่ะ ดอกบานบุรีตัดก้านดอกออก แล้วตัดกลีบดอกเป็นกลีบๆค่ะ ดอกต้อยติ่งกลีบบางมาก ก็ตัดเป็นกลีบๆเหมือนกันค่ะ ดอกเข็มเอามาตัดก้านดอกออกให้สั้นพอประมาณค่ะ ดอกประทัดจีนก็เอามาตัดก้านดอกให้สั้นค่ะ ดอกดาวกระจายก็เอามาตัดก้านดอกเหมือนกันค่ะ ดอกมะลิเก็บมาเฉพาะดอก เอาไปจัดได้เลยค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ไปจัดดอกไม้กันเลยค่ะ เอาภาชนะที่เตรียมไว้ใส่น้ำเกือบเต็มค่ะ ขั้นแรกเอาใบส้มลงไปจัดให้รอบ เว้นระยะห่างให้เท่ากันค่ะ จากนั้นก็เอาดอกพวงครามขนาดใหญ่ลงไปจัดเรียงให้รอบค่ะ ตามด้วยกลีบดอกบานบุรีค่ะ ขั้นนี้จะยากหน่อย ดอกจะไม่อยู่กับที่เพราะไม่มีอะไรยึดติดค่ะ จากนั้นก็นำดอกมะลิไปวางง่ายมากค่ะ ส่วนตรงกลางเอาดอกดาวกระจายไปวางค่ะ จากนั้นก็เอากลีบดอกต้อยติ่งสีม่วง ลงไปวางระหว่างดอกมะลิค่ะ แล้วเอาดอกประทัดจีนวางบนกลีบดอกต้อยติ่งอีกทีค่ะ จากนั้นก็เอาดอกพวงครามดอกเล็กไปวางระหว่างใบส้ม สองใบวางหนึ่งดอกค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เอาดอกเข็มไปวางระหว่างใบส้มอีกที แต่สลับกับดอกพวงคราม เป็นอันเสร็จค่ะ เพิ่งลองจัดดอกไม้ลอยน้ำครั้งแรก แบบยังไม่ค่อยสวย การจัดวางดอกไม้ยังไม่ค่อยลงตัว ดูรกไปนิดค่ะ คลิปนี้ทำเองทุกอย่าง อยากเก็บไว้ดู ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ ใครมีดอกไม้ก็ลองจัดกันดูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ